อะไร ชอบอยู่ในถ้ำ และนี่คือวิวัฒนาการของมนุษย์ถ้ำ 2019 ที่ชอบอยู่ใน cave ก็คือถ้ำนั่นแหละครับ เจนนี้ขี้เซาชอบ sleep ตื่นแบบ slow ออกจากโพรงถ้ำของตัวเองยากยิ่ง เมื่อแงะตัวออกมาได้กระดูกสันหลังก็เริ่มตั้งฉากกับพื้นโลก เริ่มใช้ประสิทธิภาพของมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้น เพื่อใช้ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้าม จากนั้นก็จะค่อยๆมีพัฒนาการรวมกันเป็นกลุ่มเพื่อสาระ เฮ้ยหรืออาจไม่ต้องมีสาระบ้างก็ได้ เพื่อความผ่อนคลายทางอารมณ์ จนเมื่อมีความสุขครบทุกด้าน ก็พร้อมสำหรับการออกไปเรียนรู้ เอายังไม่ไปอีก
แหม วาร์ปเดียวเอง
ครับเพราะเราเข้าใจความสุขของมนุษย์เจนนี้อย่างแท้จริง เราจึงเลือกสร้างสภาวะที่เอื้อต่อพัฒนาการในทุกๆด้าน เอาวาร์ปมา เปิดวาร์ปสู่ชีวิตอิสระ KAVE Town คอนโดใกล้มอ โดย AssetWise ความสุขที่ออกแบบมาเพื่อคุณ